อันนี้เอลซ่าเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้คือขี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สามหมูท่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราจะมาเป่าเค้กให้คุณแม่กัน
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันเกิดของคุณแม่ปอคนสวย
ครบ20ปี
ครบ 20 ปีค่ะ ลูกสามแล้วนะคะ เค้กเขียนว่า คุณแม่ปอคนสวย
Happy birthday
Happy Birthday นะคะ Happy Birthday to you Happy birthday to
เป่าเป่าพี่น้ำมาเร็ว
อ้าวเดี๋ยวเด็กๆกำลังจะเอาของขวัญมาให้คุณแม่นะครับ เริ่มจากพี่ออโต้อะไรเอ่ย
อันนี้อะไรครับ อ๋อกระปุกออมสิน
ให้แม่ไว้เก็บตังค์ใช่ไหมครับ รักแม่ไหม
อันนี้
อันนี้
น้องหอมเอาอะไรมาให้คะ
โอ้อันนี้เอลซ่าแน่เลยที่แม่ชอบ
ของ
ไม่ใช่ อันนี้คือขี้
เอลซ่า โอ้
ขี้
อันไหนอีกอันไหนอีกอันนี้ น่าจะเป็นดอกไม้แน่
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ตุ๊กตา
เลย เดี๋ยวมาเปิดดูนะว่าคืออะไร เดี๋ยวลองดูก่อนไหนอีก
หมอนครับ
อันนี้เป็นหมอน
มีอะไรอีกครับ มีอะไรอีกครับ ของพ่อมีอะไรเนี่ย ดูของพ่อมั้งสิ
ไหน
นี่ของพ่อหยิบไปให้หมดเลยเนี่ย
ไม่ใช่
มาช่วยหยิบไปให้หมดเลย
อันนี้เป็นไก่เหรอ
นะให้แม่ไปบำรุง
ใช่ไก่ไก่ไก่มันไก่ค่ะแม่ แม่คะแม่คะแม่
อันไหนอีก
แม่คะแม่
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นแบรนด์เหรอ
เป็นน้ำแดง
ใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนี้เป็น
มีอะไรอีกไหม
มีเปโป้
เปโป้
เฮ้ยยี่ห้อใหม่
เปโป้
ยี่ห้อใหม่
ของขวัญแม่เป็นเปโป้ค่ะ อะไรอีก
นี่ค่ะ
โอ้โห
เอา
อันนี้เป็นนมเปรี้ยว
ได้
อะไรหอมอะไรมาให้แม่คะ
โอ้ยเต็มโต๊ะหมดแล้วมั้งเนี่ย
พี่โต้อะไรอีกครับ
โอ้โห
บำรุงคุณแม่จังเลยนะครับ
มีแต่ขนมเหรอเนี่ย แม่อ้วนแล้วนะ
ใช่อ้วนมากเลยด้วยหนูมัน
นี่นะคะเป็นของเล่นขี้ที่เด็กๆให้แม่มา เดี๋ยว
ใช่
มาแกะดูว่าขี้เป็นยังไงบ้าง
นี่แม่วันด้วย
ขี้มีแมลงวันด้วย
ใช่ ที่มีแมลงวันบอก
เป็นของขวัญชิ้นโตมาก
โอ้
โอ้
ไหน
โอ้โอ้โอ้ ข้างในข้างในข้างใน
โอ้ เทเลยเทเลยเทเลย
โอ้นี่ชักโครกไหนลองเปิดดูชักโครกมีอะไรบ้าง
ขนม
อุ้ย
เอาเปล่า
แบ่งน้องหนึ่งอันน้อง
เอาไหม เอาให้
อ้าว
นี่ด้วย
ชักโครกแกะออกมาแล้วเป็นอันนี้
ใส่เลย
เอ้ามีเป็นตัวอะไรพี่โตบอกหน่อยแม่ไม่รู้จักเนี่ย
มอนเตอร์
ตัวนี้ล่ะ
ก็เป็น monster หมดเลย
เป็น monster
นี่ไง monster
นี่เป็น monster นี่นะเด็กๆซื้อมาจากเซเว่นมาเป็นของขวัญแล้วเนี่ย
ใส่น้ำอุ่นหรือน้ำเย็นก็เปลี่ยนสีได้
หรอ ไหนเขาบอกว่ายังไงขอดูชัดๆหน่อย monster เปลี่ยนสีได้ในน้ำอุ่นหรือน้ำเย็น นี่เขาให้ใส่ในชักโครกนี่
โอ้
นี่ไง
โห
ไหนเด็กๆเอาน้ำเย็นในตู้เย็นมาใส่หน่อยลูก นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเทน้ำเย็นนี่พี่โตไปเอามาจากในตู้เย็นเทใส่ไปในชักโครกที่มี
ใช่
monster นอนอยู่ ตอนนี้ monster จะเปลี่ยนเป็นสีอะไร เดี๋ยวสังเกตเดี๋ยวปิดฝาก่อน
ใช่
รอก่อนนะคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกรอเวลาแป๊บนึงใครจะเปิดใครจะเปิด
เสร็จแล้ว
ที่เปิด
ก็เปิด
ก็ยังไม่เปลี่ยน
แม่ว่าเริ่มเปลี่ยนแล้วเริ่มสีอ่อนลงแล้วนะ
อู้ เออใช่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 
เริ่มสีอ่อนลงแล้ว
มันเดินเอง
นี่นะคะเพื่อเพิ่มความเย็นเข้าไปอีก ก็ใส่น้ำแข็งลงไป ปิดชักโครกได้
จิ๊กจิ๊กจิ๊ก
รอเวลาก่อนนะคะนับหนึ่งก่อนร้องเพลงช้างก็ได้ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบามีจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวไต่งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
จิ๊กจิ๊ก
นี่นะคะเราจะลองเปิดดูหลังจากที่เราใส่น้ำแข็งลงไปพี่โต้เปิดเลย เปิด ปึ้งเอา monster ออกมาเร็ว
เฮ้ย อ๋อปิด
นี่ ก็จะมีสีที่ซีดลงไปนิดนึง
จริงๆ
เย็นมาก
เป็นสีเขียวอ่อนนิดนึง ไหนดูตัว monster ตัวนี้
เย็นมากเลยนะ
ตัวนี้ก็จะสีน้ำตาลแต่ว่าก็จะน้ำตาลอ่อนลงไป ก็เท่านี้นะคะ ตอนนี้ชักโครกเปื้อนหมดแล้วค่ะ
แต่ลองน้ำร้อนไหม
แล้วก็
พี่
เขามีขี้มาให้ด้วยนะคะแมลงวันตอมขี้อยู่
พี่จัง
อันนี้เขาทำเป็นแบบยางอะ
เฮ้ยสลับติดได้อ่ะ
ยางแบบให้มัน เหมือนขี้จริงอะ
ได้
แล้วก็มีแมลงวันตอมขี้ด้วยนะคะน้องๆนี่
ไม่ต้อง เอาวาง มันบินได้
แมลงวันตอมขี้ก่อน ขายขี้เหรอคะ
ค่ะ
ขายขี้ขี้กี่บาทคะคนเก่ง
5 บาท
5 บาทค่ะ
อ๋อขี้5 บาทค่ะ คุณจะซื้อขี้ไปทำอะไรอะคะ
เอาไปปลูกเอาไปทำปุ๋ย
อ๋อเอาขี้ไปทำปุ๋ยนึกว่าไปทำอาหารเย็นนี้ อ้าวแม่ค้าแม่ค้าคิดตังค์ด้วยค่ะคิดตังค์เครื่องคิดตังค์กดยังไงคะเนี่ย โอ้ตังออกมาแล้วค่ะ คุณคะคุณคะ
เอาไปเลย
แม่ค้าเขาคิดตังค์แล้วค่ะ คุณจ่ายตังค์ค่ะ นี่คุณจะมาซื้ออะไรอะคะ
ตุ๊กตา
ซื้อตุ๊กตาตัวนี้เหรอคะ
ไม่ตุ๊กตา
อ่ะ แม่ค้าคะคิดตังค์ด้วยค่ะ คิดตังค์ด้วยค่ะ คนลูกค้าเขามาซื้อตุ๊กตาค่ะ
คิดตังค์หน่อย
เอาจ่ายตังค์จ่ายตังค์จ่ายตังค์เอาคิดตังค์เถอะอุ้ย
อุ้ย
ใครมาขี้อยู่ในนี้คะเนี่ย ฮะ เอ้ยขี้อยู่ในขี้คิดตังค์เลยแมลงวันตอมขี้แล้วเนี่ย โอ้ โจรมาขี้ใส่ในนี้โอ้ <laughs> คลิปนี้ก็สนุกไปแบบขี้ๆนะคะ
ของครับ
นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะคะที่เป็นของขวัญที่พี่ต้นน้ำให้แม่ นี่ของพี่น้ำ นี่ของน้องหอม นี่ของพี่ออโต้ ของพี่โต้คือ
โอ้ยเปื้อนมือ
ขี้เปื้อนมือนี่ของพี่ออโต้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากเล่นขี้แบบพี่ออโต้นี่นะคะ ไปหาซื้อได้นะคะที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ นี่ เขาจะมีชักโครกไว้ให้ด้วยนะคะ
ลาม
อย่าลืมมี monster อยู่ในนี้ด้วยค่ะ monster เปลี่ยนสีได้ด้วย โอเค คลิปนี้นะคะ ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือวันเกิดของแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็
อันนี้ของแม่ด้วยมาทำมันไหม
มาเป่าเค้กแล้วก็มีของขวัญมาให้ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้สามหมูซ่าด้วยนะคะ
ใช่
ใช่ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ